สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ เหมือนเดิมทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์ตอน 1 ทุ่มแบบนี้นะคะ กับ Mei ช่อง Black Box 4.0 นะคะ ก็วันนี้เนาะวันที่ 10 เมษายนนะคะ เป็นวันที่ทางกนง.นะคะ หรือว่า ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ มีการประชุมแล้วก็ประกาศเรื่องของนโยบายอัตราดอกเบี้ยนะคะ ว่าอัตราดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยยังคง อยู่ที่อัตรา 2.5% เหมือนเดิมนะคะ ส่วน คนเห็นด้วยหมายถึงว่า ส่วนปริมาณคนโหวต นะคะ เท่าไหร่ Mei ก็คิดว่ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่า result หรือว่าผลที่ออกมาเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนะคะยังอยู่ที่ 2.5 เหมือนเดิม ถึงแม้ว่า มีนักวิเคราะห์ไทยจำนวนหนึ่งนะคะที่คิดว่าธนาคารแห่งประเทศไทยน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ย แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันเป็น projection ไปข้างหน้าในปีนี้ว่าในปีนี้เนี่ยมี เรียกว่านักวิเคราะห์มองว่าธนาคารแห่งประเทศไทยน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ย 2 ครั้งในปีนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูต่อไปว่าเราจะได้เห็นธนาคารแห่งประเทศไทย ลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่านะคะ แต่อย่างไรก็ตามเอาของวันนี้ก่อน ก็ถ้า ดูจากการแถลงของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ซึ่ง Mei ก็ต้องบอกเลยว่า Mei ดูนิดเดียวเท่านั้นแหละ นะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยเนื้อหา Mei รู้สึกว่าไม่ค่อยต่างกับ ที่มันผ่านมาเท่าไหร่นะคะ เนื้อหามันก็จะคล้ายๆเดิม แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ Mei รู้สึกก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยเราค่อนข้างสตรองนะ หมายถึงว่าสตรองในแง่ที่ว่าถึงแม้ว่าจะถูกกดดันจากทางสังคม ถูกกดดันจากทาง ฝ่ายการเมืองหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของนโยบายทางการเงินก็ยังคงทำตามสิ่งที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองให้ความสำคัญ นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าธนาคารแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญเรื่องอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ มีแถลงออกมาจากทางธปท.นะคะ ซึ่ง Mei รู้สึกว่า Mei ได้เห็นบางประโยคที่ก็ค่อนข้างน่าสนใจ นะคะ ก็คือมีประโยคที่บอกว่าเป้าหมายของธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่ง Mei รู้สึกว่าในที่สุดก็เห็นแล้วว่า ในที่สุดก็คือได้เห็นสักทีนะคะว่าเป้าหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยคืออะไรนะคะ ซึ่งเป้าหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับทางเฟดมากนัก นะคะ แต่ว่า Mei ว่ามันค่อนข้างจะน่าสับสนกว่าตรงไหน ตรงที่ข้อแรกเนี่ยเหมือนเฟดเป๊ะเลยก็คือเรื่องของ price stability นะคะ ก็คือเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของราคาหรือกลับมาเรื่อง inflation นั่นเอง นะคะ แล้วก็เรื่องที่2หมายถึงว่าหัวข้อที่2นะคะก็คือเป้าหมายของธปท.เนี่ยต้องการที่จะ ดูแลควบคู่ไปกับเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน นะคะซึ่งอันนี้ Mei ว่าค่อนข้าง น่าสับสนเมื่อเราคิดว่าอะไรเมื่อเราคิดว่ามันต้องมีการ trade off กับในเรื่องของ inflation นะคะเพราะว่า inflation กับเรื่องของการเจริญเติบโตเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะ balance มันทั้งคู่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ก็ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะคะอย่างตอนนี้เนี่ย Mei ก็คิดว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่ได้อยู่ใน เขาเรียกว่า ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ง่ายนะคะทุกๆการตัดสินใจ Mei คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ ยากลำบาก เนาะ นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเป้าหมายของธนาคารแห่งประเทศไทย นะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้ากลับมาถึงเรื่องของเหตุผล ว่าทำไมธนาคารแห่งประเทศไทยถึง คงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ 2.5% เนี่ยอย่างที่บอกเลยว่าไม่ค่อยต่างกับเหตุผลไม่ค่อยต่างกับที่ผ่านมาที่เคย ให้เอาไว้เท่าไหร่ก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องของวัฏจักร นะคะอย่างที่ Mei ก็จะเคยพูดตลอดเวลาว่าเศรษฐกิจมันมีลักษณะที่มันเป็นวัฏจักร นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเป็นวัฏจักรแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าปีที่แล้วนะคะตัวเลขทางเศรษฐกิจออกมาไม่ดี ปีนี้มันมีโอกาสที่ตัวเลขทางเศรษฐกิจจะออกมาดีกว่าปีที่แล้วบนเรื่องของไซเคิลหรือเรื่องของวัฏจักร นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเรา วัดในเรื่องของการเจริญเติบโตหรือวัดอะไรต่างๆที่เป็น percentage เนี่ยเราจะต้องวัดเทียบกับปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าปีที่แล้วตัวเลขมันไม่ดีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะง่ายกับปีนี้ที่เราจะเห็นตัวเลขมันสามารถที่จะ pick up ขึ้นมาได้ นะคะแต่นั่นไม่ใช่เหตุผล ทั้งหมดต้องบอกว่า Mei คิดว่า เหตุผล behind the scene ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยมองว่า ตัวเลขทางเศรษฐกิจในปีนี้น่าจะกลับมาเติบโตได้ดีกว่าปีที่แล้วซึ่งตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ให้ไว้คืออยู่ที่ประมาณ 2.6% คือคิดว่าปีนี้น่าจะโตประมาณ 2.6% นะคะ ทีนี้ตัวที่ back เอาไว้คืออะไรที่ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเชื่อว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีตัวเลขการเจริญเติบโตที่ดีขึ้น นะคะ อันแรกเลยก็คือเรื่องของ fiscal policy หรือการใช้เงินภาครัฐนั่นเองที่ปีนี้เนี่ย นะคะควรจะต้องใช้เงิน ได้แล้วเนอะคือปีที่แล้วอ่ะมันมีปัญหาจริงๆเรื่องของเงินภาครัฐที่มันไม่ลงมานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเงินภาครัฐไม่ลงมาและเงินภาครัฐเคยเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจ พอมันไม่มีมันก็ทำให้อะไรคะมันก็ทำให้เศรษฐกิจมัน suffer ถูกไหมปีนี้เนี่ยควรจะเป็นปีที่มีการใช้เงินลงบนภาครัฐ ได้แล้ว คือภาครัฐเนี่ยควรจะมีการ active อะไรบางอย่างเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหลายๆ Mei คิดว่าอย่างตอนนี้เราเห็นเรื่องของ Digital Money ก็เริ่มออกมา active มากขึ้นหรืออะไรแบบเนี้ย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแปลก็คือแปลได้ว่าอะไร แปลว่า ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ยมองว่าการที่ทางรัฐบาลจะสามารถใช้เงินได้ในปีนี้เนี่ยจะสามารถผลักดันตัวเลขทางเศรษฐกิจให้เติบโตได้มากขึ้น นะคะ นอกจากนั้นก็คือมีเรื่องของการบริโภค นะคะ Mei คิดว่าตัวเลขของการบริโภคเนี่ยเป็นตัวเลขที่สำคัญที่ทำให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ 2.5% เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยมองว่าการบริโภคเนี่ยมันยังไม่ได้มี ปัญหานะคะ ตัวเลขการบริโภคในสายตาของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยยังคงมองแล้วเนี่ยดูจะแข็งแรงอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันยังแข็งแรง นะคะ เพราะฉะนั้น การที่เศรษฐกิจในปีนี้เนี่ยจะสามารถแข็งแรงบน consumption หรือว่าบนการบริโภคเนี่ยก็น่าจะสามารถ continue หรือว่าไปต่อได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมี การส่งเสริมจากภาครัฐด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องแรกว่าทำไมทางธนาคารแห่งประเทศไทยถึงมองว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจในปีนี้ถึงน่าจะเติบโตเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว นะคะ เรื่องที่2ก็คือเรื่องของปัญหาเรื่องของ inflation ที่เราเห็นว่าตัวเลข inflation หรือว่าอัตราเงินเฟ้อของประเทศไทยตอนนี้อยู่ในสภาวะติดลบ นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าอัตราเงินเฟ้ออยู่ในสภาวะติดลบมันมักจะแปลว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจมีปัญหา ซึ่งก็มีปัญหาจริงๆในปีที่แล้วถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปีนี้เนี่ยมีการกระตุ้นเศรษฐกิจมันมีการใช้เงิน นะคะเพราะถ้าหากว่ามันเป็นแบบนั้นตัวเลขของ inflation ควรจะ pick up กลับขึ้นมาได้ นะคะ แล้วก็อีกเรื่องก็คือว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยพอมองว่าการบริโภคเนี่ยยังคงแข็งแรงอยู่ บริโภคคือ demand นะคือความสามารถในการซื้อความต้องการซื้อ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าความต้องการซื้อเนี่ยความต้องการจะใช้เงินมันยังคงแข็งแรงอยู่เนี่ยหมายความว่า ปัญหามันอาจจะไม่ได้ เป็นเพราะเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยนะคะ เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยมันจะไป suppress หรือมันจะไปกดเรื่องของ demand หรือว่าความต้องการซื้อ นะคะ แต่มันไม่ได้ไปเรียกว่ามันไม่ได้ไปจัดการอะไรกับเรื่องของ supply ถูกไหมหรือการผลิต นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าการบริโภคยังคงแข็งแรง นะคะ เท่ากับว่าถ้าหากว่าสุดท้ายแล้ว supply มันไป adjust ตัวเองได้เนี่ย เดี๋ยวตัวเลขของ inflation มันจะต้องกลับ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอธนาคารแห่งประเทศไทยมองว่าการบริโภคไม่มีปัญหา ก็เลยทำให้เรื่องของตัวเลขเรื่อง inflation นะคะ หรือว่าอัตราเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าปกติเนี่ย มันมองแล้วเนี่ยน่าจะกลับมาได้ในปีนี้ ซึ่ง Mei ไม่รู้ว่า เป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายสำหรับแต่ละคน <laughs> นะคะ เวลาได้ยินเรื่องของเงินเฟ้อว่าสรุปแล้วจริงๆเราต้องการเงินเฟ้อหรือเปล่า นะคะ โอเค แล้วก็อีกเรื่องที่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของ Mei เองในเรื่องของเงินเฟ้อที่ต่ำ ในประเทศไทยนะคะ Mei คิดว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราได้รับอิทธิพล มาจากการที่เศรษฐกิจ จีนนะคะ เกิดการถดถอยในช่วงที่ผ่านมา เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยใหญ่ มากๆ แล้วก็มีอิทธิพลกับบ้านเรามากๆ เพราะว่าเราอยู่ใกล้กันนะคะ พอเราอยู่ใกล้กันแล้วเขาใหญ่มากๆเนี่ย เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอะไรกระทบกับเขาเราก็ถูกกระทบด้วย เพราะฉะนั้นพอเศรษฐกิจเขา มีแนวโน้มจะมีปัญหา มีแนวโน้มจะหดตัวลง นะคะ ก็ทำให้เกิดสถานการณ์ที่บ้านเขาเนี่ย ก็มีปัญหาเรื่องของ inflation เหมือนกัน ก็คืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันลดลงหรือว่าสถานการณ์การ disinflation นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันลามมาถึงบ้านเราด้วย จากที่เราก็จะเห็นพาดหัวข่าวมากมาย เรื่องของสินค้าจีนราคาต่ำที่ทะลักมาที่ประเทศไทย นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสินค้าเหล่านี้ที่จีนเองก็ขายไม่ได้ไง เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องของการบริโภคเหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้เห็นว่าสินค้าที่มันมีอยู่เป็นจำนวนมากที่ประเทศจีนมันก็ทะลักกลับเข้ามาในประเทศไทย นะคะ แล้วก็ขายด้วยราคาที่ต่ำ เพราะว่า ก็แน่นอนเนอะสินค้ามีเป็นจำนวนมากขายในราคาที่ต่ำก็ make sense ถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นแบบนี้เนี่ย Mei คิดว่าอันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เรื่องของ inflation หรือว่าเรื่องของเงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำนะคะ ถัดไปนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่มีอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรมีอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยนะก็คือเรื่องของการดูแลระบบการเงินให้มี ความมั่นคงมีเสถียรภาพ นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ธนาคารแห่งประเทศไทยพูดเอาไว้ก็คือว่าตอนนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยมีความค่อนข้างเป็นห่วงในเรื่องของค่าเงินบาท นะคะอันนี้จะกลับมาเรื่องอะไรกลับมาเรื่องของ เสถียรภาพในเรื่องของการเงินของประเทศถูกไหม นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยค่าเงินบาทในสายตาของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย เม ถ้าฟังจากน้ำเสียงก็ดูเหมือนน้ำเสียงก็จะบอกว่า ค่าเงินบาทตอนนี้ ดูจะอ่อนและมีความผันผวนเพราะฉะนั้นจะต้องดูแลให้ดี นะคะคำว่าดูแลให้ดีแปลว่าอะไร แปลว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่อยากจะลดอัตราดอกเบี้ยตอนนี้ไง นะคะเพราะว่าถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยตัดสินใจจะลดอัตราดอกเบี้ยแปลว่า เงินบาทไทยก็จะยิ่งอ่อนค่าลงไปอีกและจะยิ่งผันผวนขึ้นไปอีกและเฟดยังไม่ทันดำเนินนโยบายอะไรเลยนะคะเฟดยังไม่ทันลดอัตราดอกเบี้ยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบนแกปหรือบนระยะห่างของอัตราดอกเบี้ยระหว่างบ้านเรากับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าห่างกันประมาณ 3% เนี่ยนะคะธนาคารแห่งประเทศไทยก็ไม่อยากที่จะเพิ่มแกปตรงนี้ให้มันเพิ่มมากขึ้นแล้วไปสร้างปัญหาให้กับเรื่องของเสถียรภาพของค่าเงินบาท นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ Mei คิดว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นยังคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.5% นะคะ ทีนี้ เรามาคุยกันนิดนึงว่าถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะลดอัตราดอกเบี้ย คำถามกลับมาว่า ถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยลดอัตราดอกเบี้ยแล้วจะดีกับเศรษฐกิจไทยขนาดไหน จะดีกับ ฟากของตลาดหุ้นไทยขนาดไหน นะคะ อย่างหนึ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ 2.5% เนี่ยแล้วบน message ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย Mei คิดว่ามันมี message หนึ่งที่ค่อนข้าง strong ก็คือเรื่องของมุมมองที่ว่า ถ้าต้องการที่จะเห็นเศรษฐกิจเจริญเติบโตมากขึ้น นะคะตอนนี้เนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยมองว่าเครื่องมือของธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ยมันไปจัดการกับปัญหาตรงนั้นไม่ได้ นะคะมันต้องใช้เครื่องมืออื่นและเครื่องมือเหล่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับธนาคารแห่งประเทศไทย นะคะต่อให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีมุมมองว่าควรจะทำ1 2 3 4แบบนี้สิแต่ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้มีบทบาทไม่ได้มีขอบเขตอำนาจที่จะไปทำตรงนั้น นะคะมันไปอยู่กับฟากของรัฐบาล นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะคะการดำเนินนโยบายทางการเงินเนี่ย ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยจึงมองว่าถ้าพูดเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยนะคะ เครื่องมือของธนาคารแห่งประเทศไทยตอนนี้ มันเหมือนกับว่ารักษาไม่ถูกโรค นะคะ เพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยก็ตัดสินใจว่าไม่ใช้เรื่องของนโยบายทางการเงินเพื่อสนับสนุนการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจจะดีกว่า เพราะว่าให้ใช้เครื่องมืออื่นๆมันจะดีกว่า นะคะ แต่พอดีว่าเครื่องมืออื่นๆที่ว่านั้นไม่ได้อยู่ในขอบเขตหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยเท่านั้นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยก็เลยยังยืนยันว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.5% แล้วถ้าถามว่า Mei เห็นด้วยไหม Mei ก็เห็นด้วย เห็นด้วยในเรื่องของอะไร เห็นด้วยในเรื่องของว่า ในเรื่องของการที่ต่อให้ธนาคารแห่งประเทศไทยลดอัตราดอกเบี้ยลงมานะคะ สมมติรอบนี้ลดลงมา 0.25% Mei ก็คิดว่ามันไม่ส่งผล ต่อเรื่องของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเท่าไหร่ ถ้าปราศจากนโยบายอื่นๆ ที่เป็นเครื่องมืออื่นๆของรัฐบาลมาสนับสนุน นะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยฝ้าของตลาดหุ้น นะคะ Mei ก็เชื่อว่าถ้าแค่ ธนาคารแห่งประเทศไทยลดอัตราดอกเบี้ยลงมา 0.25 เนี่ย ต่อให้ ตลาดหุ้นจะดีใจ นะคะ ก็อาจจะมีการขึ้นของตลาดมาพักหนึ่ง แต่ Mei คิดว่าอัพไซด์ค่อนข้างต่ำ แล้วก็เสถียรภาพของการเจริญเติบโตจริงๆก็ต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันน่าจะ หมายถึงว่าตลาดหุ้นน่าจะได้รับอานิสงส์ ได้น้อยเหมือนกัน คือบางทีเนี่ยมันต้องวัดถูกไหมว่าได้แล้วมันคุ้มเสียไหม นะคะ ถ้ากลับมาถามว่าเราจะทำยังไงให้ ตลาดหุ้นไทยเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นอีก นะคะ ก็ Mei ก็คิดว่าอย่างที่เคยคุยกันไปเนาะว่าสุดท้ายมันก็ต้องกลับไปที่ Fund Flow ถูกไหม กลับไปที่เรื่องของเงินจากต่างประเทศนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นแหล่งเงินจริงๆที่จะสามารถสนับสนุนให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยสามารถกลับมาเป็นขาขึ้นได้ นะคะ ซึ่งนั่นก็คือ ถ้าถามว่าอะไรอยู่เบื้องหลัง Fund Flow นั่นก็คือเรื่องของดอลลาร์ถูกไหม ก็กลับไปที่ว่าดอลลาร์จะต้องขยายตัวนะคะ ดอลลาร์จะต้องอ่อนค่าลง เนอะ อันนี้เป็นเรื่องแรก นะคะ เรื่องที่2ถัดออกมาก็คือตลาดหุ้นไทยจะต้องมีศักยภาพในการแข่งขันกับประเทศอื่นมากกว่านี้ คำว่ามีศักยภาพในการแข่งขันกับประเทศอื่นมากกว่านี้แปลว่าอะไร แปลว่าบริษัทในตลาดหุ้นจะต้องดึงดูดมากพอ นะคะ ตอนนี้ถ้าไปดูประเทศอื่นๆเนี่ย เขาก็จะมีธีมของเขาถูกไหม เขาจะมีอย่างอินเดียอย่างเงี้ยนะคะ อินเดียเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีว่าทำไมในปีที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นอินเดียถึงเป็นขาขึ้น นะคะ เพราะว่าถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ย อินเดียมีข้อดีในเรื่องของอันที่หนึ่งเรื่องของประชากรที่หลายๆประเทศสู้ไม่ได้ คือหลายๆประเทศเนี่ยเป็น aging society หมดแล้วนะคะ ในขณะที่ฝั่งของอินเดียเนี่ยในเรื่องของประชากรเนี่ยยังคงเขาเรียกว่า ยังคง ไม่ได้เป็น aging society นะคะ ยังมีประชากรอยู่เป็นจำนวนมาก จีนก็เป็นจำนวนมีประชากรจำนวนมากนะ แต่จริงๆแล้วจีนเนี่ย มีปัญหาแล้วเรียบร้อยว่า forecast ไปในอนาคตเนี่ยนะคะ ปริมาณคนของประเทศจีนจะลดลงอย่างแน่นอน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆประเทศจีนเองก็กำลังจะเข้าสู่สภาวะ aging society เหมือนกัน แต่อินเดียเนี่ย อินเดียเป็นหนึ่งประเทศที่ยังไม่ได้ไปถึงปัญหาตรงนั้น นะคะ แล้วก็อีกเรื่องที่เป็นข้อดีของอินเดียก็คือว่า มีหลายบริษัทที่โฟกัสเรื่องของเทคโนโลยี นะคะ เพราะฉะนั้น นี่เป็นเรื่องของ competitive advantage ถูกไหม เรื่องของตลาดหุ้นเขามี story และมีความน่าสนใจ ที่มากกว่าประเทศอื่นๆนะคะ อันนี้คือกำลังพูดถึง ความสามารถในเชิงการแข่งขันของตลาดหุ้นไทย นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มี หมายถึงว่าไม่มีเรื่องของ competitive advantage ในเรื่องนี้เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยหมายถึงในแง่ของตลาดหุ้นก็จะค่อนข้างลำบากอยู่เหมือนกัน นะคะ ทีนี้เรื่องที่3ก็คือถ้าเราต้องการจะเห็นตลาดหุ้นไทยเป็นขาขึ้น นะคะ ถ้าเรา มองเคสของประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นเป็นขาขึ้น นะคะ แต่อย่างไรก็ตามทุกคนก็รู้กันดีว่า ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเป็นขาขึ้น เพราะว่าการดำเนินนโยบายที่ aggressive ของ BOJ หรือว่าธนาคารกลางญี่ปุ่น นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าไปซื้อหุ้นก็ตาม หรือไม่ว่าจะเป็นการ ทำ นโยบาย super easy นะอย่างเรื่องของ yield curve control นะคะ ก็ดี ถ้าพูดถึงตอนนี้ญี่ปุ่นเองก็ยังคงดำเนินการซื้อพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นอยู่ยังไม่ได้เลิก นะคะ ต่อให้จะมีการปรับนโยบายในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นขึ้นมาแล้ว แต่มันก็นิดหน่อยมากๆ ยังไงสุดท้ายเนี่ยธนาคารกลางของญี่ปุ่นก็ยังคงซื้อพันธบัตรอยู่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเป็นสาเหตุว่าทำไมตลาดหุ้นญี่ปุ่นถึงเป็นขาขึ้นในปีที่แล้ว ก็คือเกิดมาจากการที่ใช้นโยบายที่ aggressive มากๆของภาครัฐหรือว่า policy maker ถ้ากลับมาบ้านเราเอง ถ้าถามว่าเราทำแบบเขาได้ไหม ถ้าเราอยากจะเห็นตลาดหุ้นเป็นขาขึ้น คำตอบก็คือ เราไม่มี Mei คิดว่าเราไม่ได้มีศักยภาพเหมือนเขาเป็นข้อแรก และอันที่สอง Mei ก็คิดว่าเราก็คงจะไม่อยากเอาเงินบาทไปบูชายัญเหมือนกับญี่ปุ่น เพราะว่าในขณะที่ญี่ปุ่นมีตลาดหุ้นที่ขึ้น นะคะ แล้วก็มีการทำนโยบายที่ aggressive มากๆ แต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงมากๆเช่นเดียวกัน ซึ่ง Mei ก็เชื่อว่า เราเองก็คงจะไม่อยากเห็นสิ่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าบนเครื่องมือของธนาคารแห่งประเทศไทยในวันนี้ที่บอกว่า โอเค ถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยจะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 0.25 เนี่ย นะคะ เพียงพอไหมที่จะไปทำให้ตลาดเนี่ยกลับมาขึ้นอีกครั้ง ก็ตอบได้เลยว่าไม่พอ ถ้าดูจากอะไรคะ ถ้าดูจากคนอื่นๆเขาทำ aggressive ขนาดไหนถูกไหม นะคะ เท่านั้นเองเนอะ โอเคนะคะ วันนี้ก็จะฝากไว้ทั้งหมดแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีคุณธนาชิต คุณ MD Talk นะคะ คุณไพศาลนะคะ คุณไพศาลบอกว่าบางครั้งก็น่าเห็นใจแบงก์ชาติ รัฐบาลมักจะ โยนใส่แบงก์ชาติบ่อยมากเวลาที่เศรษฐกิจสะดุด ใช่ค่ะ เพราะว่าเขาก็ต้องหาใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวเผือกร้อนมันจะมาโยนใส่เขานะคะ ธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็พยายามจะโยนเผือกร้อนกลับไปที่รัฐบาลนะ แต่ว่าทำไม่เก่งเท่ารัฐบาลนะคะ เพราะว่ารัฐบาลใช้สื่อมากกว่าถูกไหม ทุกๆวันมีแต่คนอยากจะไปสัมภาษณ์ รัฐบาล นะคะ แล้วรัฐบาลก็อยากจะพูดเนอะ ในขณะที่ฝากของธนาคารแห่งประเทศไทยเองเนี่ย Mei ก็คิดว่าเขา Mei คิดว่าอันที่หนึ่งเขาสื่อสารไม่เก่ง นะคะ อันที่สองก็คือเขาสื่อสารไม่บ่อย <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Mei ก็คิดว่าทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการสื่อสาร นะคะ โอเค วันนี้ก็จะฝากไว้ทั้งหมดแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ Mei ก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ